ยืนมาว่าทุกคนเท่าเทียมกันหมด มาดิ โอ้เสียงหลอนเกินโอ้โห <laughs> หันมาทีหมดเลยเอา หมดตีเลย โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะวันนี้มาอยู่ผมครั้งนะByFlukeZo นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นในเกมของ FreeFire เช่นเคยนะวันนี้เราก็จะมาเล่นโหมดใหม่นะครับซึ่งมันเป็นโหมดของ Squid Game นั่นเองนะครับก็นี่นะโหมด Red Light นะครับ Green Light ด้วย ก็จะเป็นไงนั้นก็เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับ เอ้ยมันให้เราไปกดแค่โซโล่อ่ะก็ไปดูเลยปะมันก็เป็นโหมดใหม่ที่เพิ่งเข้ามาวันนี้มั้งรู้สึก น่าจะวันนี้มาวิเอ้าปุ่มยังไม่ตั้งเลย มันได้แค่เดินนะยืนมาว่าทุกคนเท่าเทียมกันหมด มาดิ ไป โอ้เสียงยังหลอนเลย เฮ้ยเอา what ยังไม่ทันกดเดินเลยเพื่อนแล้วมันกดแข่งไงเนี่ย โอ้เอาใหม่เอาใหม่ครับคนดูเอาใหม่เอาใหม่มา อันนี้ผมเล่นตาแรกมันก็อย่างนี้แหละครับน้องๆเอาใหม่ เล่นน้อยคอยนานมาใหม่แหละ ตอนนี้มีอยู่48คนครับซึ่งมันด่านนี้มันคนเล่นเยอะมากว่าและทำไมโหมดธรรมดาเขาไม่ค่อยเล่นกัน มาเล่นนี่หมด ไป ลาลา เฮ้ยเอ้ยหยุดแล้ว มาว่ามาว่ามาว่าเฮ้ยนั่นไงโอ้แตกละ เฮ้ยเริ่มเร็วเริ่มเร็วเฮ้ยเอาอีกแล้ว เฮ้ย เสียงยังหลอนน่ะ เอาจริงนะ หลอนกว่า A E I O U อีก เฮ้ยหยุดก่อนละกัน เอาคนนี้ตาย ไป นี่เป็นไงผมบอกและชนะตาเนี้ย ไปเดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกหลายตาเลยก็ได้นะเพราะด่านนี้มันแบบ มันจบไวอ่ะคนดู เล่นแค่2 นาทีก็จบแล้ว คือแบบไวมาก โอเคมาตานี้ก็เป็นตาที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ น่าจะ4มา คนอย่างเยอะอ่ะ คิดเอา go เอ้ย หูยต่อหน้าต่อตา ไม่เอา ลา นี่ลา พูดถึงก็น่ากลัวเหมือนกันนะนี่อ่ะ เฮ้ เฮ้ยมา คือด่านนี้เราจะไม่สามารถกดวิ่งได้นะครับกดได้แค่กระโดดกระเดิน เฮ้ เฮ้ยไม่มีว่ะตอนนี้รอดเยอะแน่นอนเลย เอ้ยเริ่มเร็วเอ้ย กูเกือบเลย ไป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  เฮ้ยโหหน้าเส้นพอดีให้หันมามองก่อน คืนเพื่อนเล่นเลย ปั๊บเข้าแหละ โอเค very good โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแมปใหม่นะครับ Red Light Green Light นะครับก็ประมาณนี้ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วไว้เจอกันครับคุณดู ก็ไม่รู้คลิปนี้มันจะกี่นาทีนะเพราะว่า แบบ เล่นไปแบบค่อนข้างจะไวนะ ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับไปละ เจอกัน